อัปเดตฝนฟ้าภาคอีสานประจำมื้อนี้ 22 มีนาคม 2567 พร้อมกับอัปเดตไปให้จนฮอดวันที่ 27 มีนาคม 67 ไปรับชมรับฟังกันเลย 22 มีนาคม 67 ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในขณะที่ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ลักษณะเช่นนี้ก็สิส่งผลให้ภาคอีสานมีฝนร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นเลยชัยภูมิ โคราช ศรีสะเกษ และก็อุบลราชธานี ลมตะวันออกความเร็วอยู่ที่ 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุด 19 ถึง 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30 ถึง 34 องศาเซลเซียสค่ะ อัปเดตฝนฟ้าตั้งแต่วันที่ 23 ฮอด 27 มีนาคม 67 ช่วงนี้ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้มีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางเว็น ในขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคอีสานตอนล่าง ภาคกลางตอนล่าง และภาคตะวันออก ส่งผลให้ภาคอีสานของเฮาสิมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งบางพื้นที่ เดี๋ยวแอดมินก็จะเช็คเรดาร์ให้อีกเทื่อหนึ่ง คลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีจ้า